ตอนมันเนี่ยผมไปแล้วล่างว่านบริสุทธิ์
โอ้ยเปลี่ยนยิงได้ผมได้ราคากันยี่สิบหมด ไม่มีแต่สามหาสี่หาสี่หาสี่หานี่แม่ สามหาแม่ไปนี่
เกี่ยวขึ้นอย่างนี้ต้องเกี่ยว
เลี้ยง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 ไปได้เลี้ยง
ขึ้นแข็งเลี้ยงต้องเกี่ยว
พอแล้วไล่เลยผุดไปผุดว่า โอ้ย คนคน หลายคนมาไป คน คนคน
ไหล
ไปเนี่ยคน คนไป
ไหลว่า
คนไปผุดไปผุด ร่องกันไหนไปเป็นคนหาว่า
ลงซาซา
นี่เลย โอ้ ยอดมาก
ผู้ใดก็กล้าไปขวางกูมาลินสิงฟังใส่บางนี่วะ ฮะหางครับ เจ้าจักว่าเจ็บวะนี่
บ่เจ็บบ่เจ็บ
อะไรวะ
เสียอีกอย่างเดียว หายอีก หายอย่างเดียว
หาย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 เดียวหาย
หายอย่างเดียว
เจ้าเจ้าบ้างดิเจ้าเจ้า ว่าแม่